สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหลวงปู่ทวด เนื้อดินครับ ออกแดงๆนิดหน่อยครับ แต่ไม่รู้ปีสร้างว่าสร้างปีเท่าไหร่ พระก็ดูเก่าดีนะครับ ทวดเนื้อดิน นี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ให้หน่อยนะครับ มือใหม่หัดเล่นพระนะครับ ผมดูแล้วก็โอเคนะครับ ดูเก่าดี เก๊แท้ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ติชมได้นะครับ ผมก็เป็นมือใหม่นะครับ เห็นเก่าดีก็เลยเช่ามาครับ เดี๋ยวส่องให้ดูครับ นี่ครับเนื้อพระ ดูด้านหลังครับ จะออกเป็นแดงๆ พระก็จะออกแดงๆนิดหน่อยครับ เก๊แท้ยังไงก็บอกได้นะครับ เผื่อมีอาจารย์ท่านไหนรู้หรือยังไงก็บอกกันได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะทันยุคหรือเปล่านะครับ หลวงปู่ทิม ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ